มันขึมเนาะ อันนี้เองตักเองใส่เองเลยเป็นหยังอยู่เออ
มาบ่
มันบอกให้ตักให้ใส่ให้
<laughs> ยื่นให้กวนกวนให้ยื่นให้โหร้อนนะพี่น้อง
เดี๋ยวเองบอกสวัสดีครับก่อนแนะนำตัวแล้วค่อยเทลงนะคือเฮ็ดคือเขาเฮ็ดนะ นี่มันเขาเฮ็ดบ่อยู่
<laughs> บ่เคยเห็น
ทำการบ้านมันหน่อยอ่ะ
หึเป็นอย่างไรได้บ่
ได้ มันก็จังซี่แหละเว้ย เดี๋ยวมัน
พ่อแม่ ยื่นให้เอาทั้งห่อหนึ่งด่าง สวัสดีครับ พ่อครับ กินกับฟาง Channel ครับผม ย่างไปใส่ไง
เอาทิชชู่
เสียงดัง <laughs> พอปะพอปะโอ้โห กวนนี่เลย
น่าจะชู่มาให้พ่อเองนะปิน
กวนแห้งพี่น้อง
เอาไปเสร็จ
ตาหนายตัว เรื่องทิชชู่พี่น้อง แล้วทาทิชชู่ก่อน มืดฝนมาอีกแล้วครึ้มมาแล้วพี่น้อง ลมมา แล้วจะได้ทื่นทื่นเทิงฝนเหรอพี่น้อง วันนี้อยู่กับบรรยากาศหลังบ้านนะครับผมอยู่ใต้ต้นมะนาว
ได้นานยัง
ยัง หลง ไม่ได้หลงหรอก
บ่กินแม่นบ่
บ่กิน สวัสดีครับพ่อครับ กินกับฟาง Channel ครับผมมื้อนี้ พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำยาปลาดุกพี่น้อง กับบรรยากาศ ข้างเฮือนใต้กกของลาวครับผม ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาคือสิตกเนี่ยพี่น้องมาไป ลุยกันเลยพี่น้องมื้อนี้ ไอ้มีผักก็ เศษน้ำแล้วก็ผักกระถินนะครับ มะละแล้วก็ ต้นหอมผักชีนิดน้อยๆนะครับเนาะตามสภาพครับผมเศรษฐกิจบ่ดี โอเคครับนี่ครับน้ำยาครับผม เตรียมน้ำยาไว้แล้วเนี่ย น้ำยาปลาดุก เฮ็ดเองครับ ไป นี่ลาดนี่สิเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ โอ้มีขาไก่นำหน่อยหนึ่งอือหือโอเคเลย หอม หอมกินไอ้ พวก กระชายพี่น้อง พวกกระชายพวกนี้ สิแซ่บบ่ดูนี่ฝีมือแม่บ้านนี่ ท่านได้กินอยู่ บ่แซ่บก็ต้องแซ่บล่ะพี่น้องเอ้ย ไปครับ ถื่นเลยครับผม จะได้แคบหมูมานำ ใส่พริกผงก่อนจังหน่อยหนึ่ง เพื่อ สีสันและรสชาติ ย่านบ่เผ็ด ของน้อยพี่น้อง โอเคครับผมมาครับ ลุยเลยนะครับผมฝนก็สิมาแล้วเนี่ย มืด ฝนมาลมมา อือหือ หลังเฮือนบรรยากาศหลังเฮือนพี่น้องเอาแบบหลังเฮือนนะเจ๋งๆนะครับ เสียงรถคือเก่าพี่น้องติดทาง เราใช้ปัญหา ไปสดบางน้ำก่อน อ่า บาดคอบาดคอ ม่วนเลยแหละพี่น้องสูตรนี้แล้ว ม่วนอย่างเดียว อือหือ แป๊บแป๊บไปหน่อยเว้ย อีสานบ้านเฮา กินง่ายๆ อือหือ เส้นน้ำ อือหือ น้อยอยู่บ่นิดนึง อืม เก็บหมูพร้อมน้ำจิ้ม อืมผักชีต้นหอม ไข่หอมหอมนะ โอ้ย มีแห้งพี่น้องเอ้ย กระปุ่น บ่ได้ทายฮอด อีหยังนะ ไตเติ้นพี่น้องเลย หลงควม มาหอดทื่นเลย ไปครับ แซ่บนำกันครับผม ต้องม้วนหมุนถึงจะแซ่บสะใจ อืม กินแหนมสุยาง ผู้ที่อยู่ต่างประเทศเบิ่งแล้วขึ้นฮอดบ้านนะครับเนาะ บรรยากาศแบบนี้บ้านเฮา อยู่ใดก็บ่ม่วนซ้ำอยู่บ้านเจ้าของอยู่เรือนเจ้าของหรอก ถึงเขาว่าจังซั่นเนาะแต่ด้วยภาระและหน้าที่เนาะ ต้องหาเฮ็ด เพื่อความอยู่รอด ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกคนเลยครับ เป็นกำลังใจให้ฟางนำด้วยครับ ระวังนิดนึงนะครับผมกลาง บ่มีบ่มีปัญญาจับกินพี่น้อง ใจหลาย แต่นอนสูงพอ บัดนี้ก็ ถึงเวลาแล้วพี่น้องอิ่มแล้วครับ ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับผม แล้วไว้พอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตาม กดถูกใจให้นำครับผม คลิปใดอันใดเฮ็ดบ่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับในการกินที่บ่สุภาพเนาะครับเนาะ บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ <laughs>